ตัว X มัน้ว่า
วู ไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านผู้ชมจ๋
จี๊บอะดิ
เออแปลว่าเฮียอะไรวะ
า นี่คุณเวฟ channel เอ้ยไม่มันไม่ใช่ channel นี่หว่า
เดี๋ยว
ว่าไงคุณเวฟวู้
ไปครับไป เน่งไปรอตรงแมปตรงนู้นน่ะ
วู้
แบบไหนเล่า
คุณเวฟวู้ <laughs> คุณเน่งอยู่ไหน
เอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เน่งอยู่ไหนวะ
เออไอ้เน่งอยู่ไหนวะ
ไอ้เน่งอะ ไอ้เน่งอะ
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว ไอ้เน่งอะ
เน่งมึงเข้าแล้วออกมึงออกแล้วเข้าใหม่ดิ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วครับคุณเวฟ
เฮ้ยเวฟอย่ามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวมันวับเดี๋ยวมันวับ
มาเฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันดีวะดี
ไปอยู่ไกล
เออไปไป
วะกัน
ๆไปอยู่ด้านหลังเลยมานี่
ไปไป
โย
อะไรเนี่ย
ไปข้างหลังเลย
ไอ้เหี้ยใครพิมพ์ถูกวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงรอมึงเจอกูยัง
Y K O A K W A N U เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมึงนี่นี่เองอ้าว มึงเข้าแมปกัน
ฮึบ
เข้าแล้ว
อะชะ
เว็บชื่อมึง K O W O A K O N W เหรอ
โอ้ยแสดงว่าไอ้เชี่ยเหน่งเข้าแมปไปแล้วกูเห็นอยู่
ฮะจ้าว่าไง
มันเข้ามันเข้าไปแล้วไอ้ท็อป
ปล่อยแม่ง
มาตามกูมา ไปโดดมาเล่นต่อแล้ว
เดี๋ยวกูไอสัตว์ไอเหี้ยนี่แม่งโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวแป๊บ
เหี้ยแม่งขึ้นลิฟต์ป่ะ
ปิดเสียง
เว็บกูขึ้นลิฟต์ป่ะ
โอเค ไม่ได้เสียบหูฟังนะเนี่ย
กล่องมันอยู่ไหนวะ แล้วกูไม่โผล่
โดดโดดโดดเลย
ฮัลโหล
เด้อเด้อ
<laughs> ลองกูมั่งเนี่ย
เอ้ยรอกูมั่งเด็ไอ้ยะ
ไอเน่งมึงอยากออกจากแมปอันนั้นไหม
ออกแล้วเออกูเข้าแล้ว
มึงแบบมึงไม่ต้องออกเกมอะ <laughs>
ใครว่าล่วงลงมาเนี่ย
โอ้ย
มึงอะ
หาย
ไม่ใช่มันโอมา
เฮียกล่องไม่มีสักอันเลยว่ะเว็บ
โอมาสิบเอ็ดเหรอ นี่
ไม่ใช่
กูเถื่อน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 มันเถื่อนมันกูเถื่อนมัน <laughs> ผลักมันลง
ไม่ใช่แล้วไอ้เชี่ย สุ่มกด
เฮ้ยว่าเราไร้สาระกับอันนี้มากเลย
เฮ้ยจ้ะ
ไอ้ห่าไอ้ห่าเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเบียดกูลงอีก
โอ้ยคันตีน กูเกียนกูเกียนกูเกียน
ไอ้จ้า
เหี้ย
มึงเบียดกูทำไมอ่ะ
ไปรับมึงอยู่เดทเหรอ
เฮ้อ กูอยู่นอกแมปเฮ้ยมีคนไทยด้วย
เหรอ
ที เอช ที เอช
ไอ้กูเจอแล้ว
นี่ไง
ที เออาร์
Time
ใช่ปะล่ะ
Time ใช่ไหม Time ที เอช ใช่ไหมวะ
เฮ้ยทามเขาเห็นมันกูกดอยู่ใน YouTube คนที่ชื่อว่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ผลักมัน
นี่ไง
Time ที เอช
เว็บ
Time ที เอช อะ
ครับ
เอส เอส อาร์ แซด คุณออย เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
คนเนี้ย เอส เอส อาร์ แซด เนี่ย เอส เอส อาร์ อี แซด เนี่ย
เฮ้ยกูเจอแล้ว S S R E Z ใช่ไหมกูตามเขาติดๆเลยเนี่ย
เออ นี่ไง นี่แหละคุณออย วู้
กูตามเขาติดๆเลยเนี่ย
นี่คุณออยแม่
คุณออยครับคุณออย
คุณออยครับผมเป็นเออจะ
คุณออยครับ
คุณเว็บ เฮ้ยมีออย
คุณออยเสียมากโอ้ย
คุณออยมาด้วย
คุณออยครับคุณออย
S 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 R E N Z โอ้มาด้วยมาเล่นด้วยเว้ย
เอ้ากูลืม login ไปแต่
ว่าไงฮะผมคือโอเคนั่นเซียนมากเลยใครวะไอเน่งมึงตัวบีนำหน้าใช่ไหม
เอ้าทำไม S S
มึงเขียนยังไงวะท็อป login นะทับทับทับไง
แป๊บ แป๊บแป๊บจะมึงเขียน
น่าใช่ใครวะนี่ไงคุณอ้อยนะครับอ่ามาเล่นด้วยเว้ย
แต่ละชื่อชื่ออะไรวะชื่อกู
ใครแม่งมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
H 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 E H E N
คุณออยวู้มาเล่นมาเล่นด้วยหรือเนี่ย
C G เอาท็อปกูเปลี่ยนชื่อใหม่ละ
ออยเจ็บ
เฮ้ยคุณออย
เฮ้ย
เนี่ยจำชื่อเขาได้ไหมเนี่ย
นี่ไง S S R E N Z นั่น
login เรียบร้อยเว้ย
ผมตาม
แป๊บพิมพ์แป๊บ
ท็อปมึงอยู่ตรงไหนวะ
เป็นพิมพ์ไม่ขึ้นอีกแล้ว H E
มึงก็อยู่ที่เดิมอ่ะ
L L O ฮัลโหล S S
ไหนวะคุณออยไปไหนแล้ววะ
R
นี่กูตามเขาติดติดเลย
E
เน่งมาตรงเนี้ยตรงที่เขากระโดดกันเนี่ย
N Z บึ๊บ
โอ้ยคุณออยใจร้ายจัง
น่าฮัลโหล
อาจารย์
คุณเวฟ <laughs> อ่ะถอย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  <laughs> เฮ้ยไอเน่งมึงอยู่ไหน
กูส่งอะไรให้เป็นมาให้มึงอยู่นะเฮ้ย S S
คุณ S S R E N Z อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหน
เฮ้ยคุณ S S R E N Z อยู่ไหน
ท็อปมึงอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้จุ๊บปู
H H
ท็อปมึง
R
โย่โอ้ย
แยกกับไอ้ท็อปมึงโดนดูดไง
ไหนวะเอ้ยคนไทยคนไทยนี่คุณเวฟ
เฮ้ยใครวะไอเอ โออะ
ท็อปมึงอยู่ไหนวะ
ไอเวฟใคร
อยู่ข้างหลังเองอะ
วัดตามมันครับ
มึงจะไปไหนเนี่ย
ใครวะ ร้อยปอน
S S R E N Z หายแม่เจ้า
โอ๊ยกูโดนดูด
ชิปหายแล้ว S S R E N Z หายเออนั่นดูด
มึงอยู่ไหนวะ
โอ้ยชิบหายแม่ งต้องไปขึ้นไปถึงนู่นเลย
S S R E N Z หายอ่ะ
ท็อปมึงไอ้เนี่ยมึงอยู่ตรงไหนตรงน้ำไง
เออกูมาตรงที่ H S
หายไปเลย
เขาเข้ามาตรงที่เองเจอ S S R E Z อ่ะ
I E N
เออ
เฮ้ยท็อปแสดงว่าตรงที่เราโดดดิท็อป
มันอยู่ตรงหลังๆอ่ะอะไร
ไปไปตรงนู้นเนี่ย
ไอ้สัตว์แม่ง
เฮ้ยวันนี้โชคดี
มึงชื่อโอมาสิบเอ็ดไงวะ
ใคร
มึงอะ
S S R E N Z วู้
เออ ไหนมึงลองดิ
เนี่ยกู
ไหนมึง
เจอท่านออยด้วยเย้
เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย H E H E N G
แต่ไม่ ได้ อ่า
แสดงว่ามาอยู่ตรงนี้
อะไรไม่รู้อะ
มันอยู่คนละฟากกว่าท็อป
power วู้อาจจะโอ้
ไอสัตว์ผ่านทะลุไม่ได้ไอสัตว์ทะลุมิติ
ใครเนี่ย อ่า
เฮ้ยนี่ไงคุณ S S R E Z
ไหน อยู่คนละ
ผมเจอคุณแล้ว
ส่ง password มาฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
คุณเหรอ คุณครับรอผมด้วย ผม
ไอเน่งมึง ชื่อไร
H A A H E H A
อยู่ไหนวะ
เออ มันอยู่ตรง
มึงอยู่ไหน
กูเจอ กูเจอแล้ว
มึงอยู่ไหน
ไปทางนู้นครับ
H A N G ไม่ใช่เหรอมึงอะ
เออ H A เออ
เฮ้ย มึงลองกดย้อนกลับแล้วดูชื่อมึงดิ
โอ้ยจะกูพัดจากกับคุณ S S R E Z
R E N
เออ R E N Z
มึงอยู่ตรงไหนไหนให้กูดูดิ โอ้ท็อปกูรู้แล้วมึงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงดินนี่ตรงนี้ ตรงน้ำเนี่ย
เดินไปเลย
ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเห็นกูป่ะเน่ง
เอ้าเฮ้ย แบบสัญญาณเตือนจังเลย
S S I นี่ไงเจอแล้ว
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
อ้าวคุณหายไปไหนแล้ววะ
ว่าไงครับคุณอ้อยวู้เจอแล้ว
คุณน้อยครับคุณน้อย
แฟนคลับครับแฟนคลับ อ้าวชิบหาย
อ้าวคุณออยไปไหนแล้ววะ
ตลกตลกเย้ ตลกประจำไหมครับพี่
อยู่ไหนวะ
ตลกประจำไหมครับ อยู่ที่เกิดอยู่ที่เกิด อยู่ที่เกิดอยู่ที่เกิดว่าไงฮัลโหล อย่าไปไว้สิวะ
ปล่อยกูกูจะไป
ดีครับ คุณ
ปึ๊บ H E L L O Hello S S R E เอา
กูทำลายสิ่งของก่อนนะเว็บ เอ็น
สวัสดีครับคุณออย
E
โอ้
N Z
โอ้เว็บเขาวับเขากะเออจะมาถึงแล้วแม่งเสือกวาร์ปอ่ะ
บับ
อ๋อกูเหยียบหินไอ้เหี้ยนี่
ฮัลโหล S S อ้าว S S R หาหายอ่ะ
ออฟมึงอยู่ตรงไหนอะ
S S R E N Z หายอ่ะ
ออฟมึงอยู่ตรงไหนวะ
ชิบหายละ
นี่ไงเจอมึงละ
ชิบหายละ
อ่ะมึงไปไหน
อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล
ไม่ได้นี่มันคือลิฟต์นี่เอง ลิฟต์ไป้ได้
ว
สวัสดีครับคุณน้อย
ยี่เจอแล้วเจอแล้ว
ฮัลโหล
โอ้ เว็บแม่งโคตรยงไวอะลิฟต์อะกูเล่นกันอะ
วู้
คุณน้อยครับคุณน้อยคุณน้อย
ไหนวะ S S
คุณ
นั่น
R E S
น้อย
เฮ้อมีการทุบด้วยมีแต่เอ๊ะไม่ใช่
อ้าวคุณน้อยไปไหนแล้ว
เฮ้ยไฟลุก
เฮ้ยไฟลุกใครวะ
ใครไฟลุก
เฮ้ยคุณน้อยอยู่ไหนวะ
อ๋อจะเอ้ยหายไปไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่ตรงที่เกิด
ก็อยู่นี่ไง
นี่ไง S S R E Z
ไหนวะนี่ไงเจ๊แก้ว
ผมเจอก็แล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย ตีหลังเขาอยู่ปะ
เออตีตีหน้าเขาอยู่เนี่ย
มึง B R O W S เนี่ย
เออไม่ใช่อ่ะ
ใช่ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ
กูชุบเขาอยู่เนี่ย
นี่นี่กูรู้ อยู่ไหนวะ
ไอ้ที่มันต้องบอกให้กู
นู่น
login ไว้จัด login ไปแล้ว
ไหนอะเอ๊ะนั่นไงคุณอ๋อ
เฮ้ยตามกูมา
คุณออยเราเป็นแฟนคลับคุณครับ
ผมแฟนคลับคุณครับแฟนคลับ
มึงผลักกูทำเหี้ยอะไรเรา
กูจะ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งหนีกูดิ
ไหนเนี่ยไปไหนโอ้
เอ็งอย่าเพิ่ง login ตอนนี้ตอนนี้กำลังติดตาม คุณ S S R E N Z อยู่ เอ๊ะเอ๊ะจ๊ะ
เฮ้ยใครใช้สูตรวะ
นั่นฮัลโหลอยู่อยู่ไหนวะ
อ้าวไปไหนแล้ววะคุณออย
อ่าเราต้องติดตามเราต้องติดตาม
นู่นไงคุณออยครับคุณออย
อ่าเราต้องติดตามเราต้องติดตามสักหน่อยวู้ เว้ยโดนผลัก
ไม่จะผลักทำแบบปังเลยครับ
กูไม่ได้ผลักกูโดนผลัก เข้าใจไหม
ผลักคุณออยก่อน
ผลักไม่ได้
เฮ้ย ผลักไม่ได้วะ
กูเด้งออก <laughs> ไปแล้ว
นู่นผมตามก็อยู่
จึ๊บอ่าว่าไงครับคุณคอยครับ
อ้าวนี่นี่นี่อยู่นี่
โอเคกูเสร็จเรียบร้อยแล้วมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงไอ้ตรงกังหันน่ะ
น่ะแม่งแบตก็
ชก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 
ต้องหันตรงไหนวะ
ชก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 
โอ้ย กูอยู่ตรงจุดเกิดอะ
ชกชกชกนี่ไง
นู่นไงคุณ S S I E Z
มึงอย่าแย่งดิกูเป็นแฟนคลับเว้ย
ไอ้สัตว์ถอยกูเว้ย
ไหนวะ
โอ้ย
ไอ้เจ้าพัดจากการลงมา
อ้าวคุณ S S I E Z ครับ
S R E N Z เราเจอคุณออยนะฮะ
ใครวะ S สี่อะ
ที่เล่นกับพี่แท็กเกอร์เย้
ว้ายผมนะคุณนึง
ไหนวะนี่ไง
อยู่บนบ้านใช่ปะ ท็อปอยู่บนบ้านใช่ปะ
คุณ S S R E N Z นะฮะดูให้เต็มเต็มตาครับนะฮะ
ท็อปได้อยู่ บนบ้านไหม ท็อปอยู่บนบ้านใช่ปะเออ
เออ
อยู่ชั้นอะไร
อยู่ชั้นสาม
เหี้ย
S S R E N Z นะ
กูขึ้นมาแล้ว
ใช่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล เอาไปไหนวะ อุ้ยน้อย น้อย
อืม
คุณจะดูอะไรเหรอครับโอ้ย
เย้ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ไม่ใช่
นี่ก็
นู่น
บ๊ายบาย